ในการเล่นบีบีกันนั้น สายตาของผู้คนภายนอกนั้นอาจจะดูเท่ดูเบียว แต่เมื่อพอได้สัมผัสแล้ว อาจจะช็อกกับความโหดร้ายกับของเล่น จนกลับตัวแทบจะไม่ทัน วันนี้ผมเลยจะมาบอกเล่า สิบ สิ่งสำหรับมือใหม่ที่ควรรู้ก่อนที่จะเล่นบีบีกันในรายการ BB BASIC เจ็บการเล่นบีบีกันนั้นหลายคนอาจจะฟาร์มตังมาตั้งนาน เพื่อจะมาซื้อชุดซื้อปืน แต่พอลงเล่นจริงแล้วกลับพบว่ามันจะเจ็บมากๆเมื่อโดนยิง ใช่ครับ มันต้องเจ็บอยู่แล้ว เพราะอย่าลืมนะครับว่าเรากำลังจะเอาลูกเม็ดพลาสติกเอามาไล่ยิงเล่นกัน มันก็ต้องมีจุดที่เจ็บอยู่แล้วนะครับ ก็จะมีตั้งแต่เจ็บแดงๆจนไปถึงผิวแตกเลือดออกกันเลยทีเดียว เพราะฉะนั้นแต่งตัวดีๆ อย่าโป๊มาก เดี๋ยวกลับบ้านไปโดนเมียด่า ราคาสำหรับผู้เล่นใหม่ที่ไม่เคยศึกษาข้อมูลก็อาจจะคิดว่าของเล่นก็คือของเล่น ราคาไม่แพงหรอกครับ แต่พอมาเจอราคาปืนไฟฟ้าเริ่มต้นก็แทบช็อกกันเลยทีเดียว ยิ่งสมัยยังหาตังค์กันไม่ได้แล้วต้องขอตังค์พ่อตังค์แม่นี่พ่อแม่ก็จะยิงไม่ให้ไปอีก แล้วยิ่งถ้าชอบแล้วไปสุดทาง ผมว่ามีรถขายรถมีบ้านขายบ้านกันเลยทีเดียว เพราะฉะนั้นแล้วโปรดรู้ไว้ว่ามันแพงครับ ประหยัดอันไหนได้ก็ประหยัดดีกว่าครับ เหนื่อย ลองนึกภาพคนที่ใส่ชุดเต็มตัว แถมโหลดของเข้าไปอีกประมาณ สิบ กิโล ถึงของหนักอีกประมาณ สามถึงห้า โลหรือมากกว่านั้น และมีกิจกรรม activity เดิน วิ่ง นั่ง นอน ยืน แถมบริเวณใบหน้านั้นก็มีผ้าปิดปาก หายใจก็ไม่สะดวก ซึ่งจากทั้งหมดที่กล่าวมานั้นมันก็ต้องเหนื่อยอยู่แล้วครับ เพราะฉะนั้นแล้วทำใจเราไว้เลยนะครับว่าการที่จะเท่ได้นั้นต้องเหนื่อยก่อน ซึ่งจุดนี้จะเป็นจุดเปลี่ยนของใครหลายๆคนเลยทีเดียวว่าจะไปต่อหรือจะหยุดอยู่แค่นี้ ของตัวจบไม่มีอยู่จริงในสารบบครับ ไม่ว่าจะเป็นปืนหรือเครื่องแต่งกาย คุณจะคิดอยู่เสมอว่าถ้ามีเจ้าสิ่งนี้ใส่เข้าไปอีกจะเท่อีกแน่นอน และเมื่อมีสิ่งนั้นเมื่อของมันครบมันก็จะเท่ขึ้นไปอีก แถมพอซื้อของมาเปลี่ยนแล้วก็ไม่กล้าขายออก เพราะคิดว่าเก็บไว้เผื่อจะได้ใช้ พอรู้ตัวทีก็มีของพวกนี้เต็มบ้านเต็มเมืองไปหมด เพราะฉะนั้นการที่จะเข้าวงการนี้ก็ต้องเผื่อที่เก็บไว้สักหน่อยก็ยังดีนะครับ เหนียวแบบไม่รู้ตัว ถือว่าเป็นปัญหาใหญ่ระดับโลกกันเลยทีเดียวนะครับ บางทีเราก็อยากรอ แต่บางทีเราก็กลัวเจ็บ แต่เราก็ไม่รู้เหมือนกันว่าที่เราใส่นั้นหนาเกินไปจนไม่รู้ตัว ซึ่งมันก็จะเกิดได้กับทุกคนนะครับ อย่างผมที่ใส่เสื้อเกราะก็มีบางจุดบ้างที่ไม่รู้สึกนะครับ ซึ่งต้องคอยเช็คตัวเองว่าโดนยิงหรือเปล่า ส่วนคนที่ยิงแล้วบางคนไม่ออก ก็ขอให้ย้ำเยอะหน่อยนะครับ เพราะบางทีเขาก็ไม่รู้สึกจริงๆ แต่ถ้าจงใจว่าเหนียวจริงๆ ก็ซัดไปเลยครับหมดแม็ก กฎบางคนก็ปรับตัวไม่ทันนะครับกับการที่มีกฎในการยิง ทั้งการเข้าประชิด หรือการห้ามยิงลอดรู บางคนไม่คุ้นอาจจะรู้สึกขัดใจ แต่เชื่อเถอะครับ กฎบางอย่างทำมาเพื่อความเท่าเทียมในสนามครับ จะได้ไม่โดนถล่มเละมากซะจนเกินไป ซึ่งมันทำให้เรายังเล่นอยู่ได้นานยิ่งขึ้นครับ ของบัฟ เอ็ม หนึ่งร้อยห้าสิบ หรือเป๊ปซี่ ใส่แก้วพร้อมน้ำแข็งเย็นๆ ของมันต้องมีครับ จบเกมมาไม่กินเพิ่มแรงก็เกินไปหน่อยนะครับ แค่แต่งตัวเดินเข้าสนามก็หิวน้ำแล้วครับ เพราะฉะนั้นของบัฟพวกนี้จำเป็นต้องมี และอย่าลืมกินข้าวด้วยนะครับ เดี๋ยวมือสั่นแล้วหน้ามืดเอา ปวดตัว ถึงแม้ว่าคุณจะออกไปวิ่งทุกวันวิดพื้นมามากแค่ไหน แต่ถ้าคุณไปวิ่งที่สนามวันเดียว คืนเดียวตื่นมาในเช้าอีกวันหนึ่งก็ได้ปวดไปทั้งตัวแน่นอน มีตั้งแต่ปวดจากแผลที่โดนยิงจนไปถึงปวดกล้ามเนื้อจากการออกแรงไล่ยิงคนนั่นเอง เพราะฉะนั้นควรเช็ควันพักให้ดีนะครับ ถ้าคุณไม่อยากปวดหลังในวันที่ต้องไปทำงาน กิเลสวงการนี้อันตรายครับ วันดีคืนดีก็อยากได้ปืนใหม่ วันดีคืนดีก็อยากได้ของแต่งใหม่ มีเยอะแยะเต็มไปหมด บางทีคุณแค่เห็นตัวละครในเกมหรือหนังที่คุณชอบ และถ้าคุณรู้ว่าเราสามารถแต่งตัวแบบนั้นได้ แต่งปืนแบบนั้นได้ คุณไม่คิดเหรอครับว่าอยากจะใช้บ้าง บางทีเราอยากเบียวเป็น Snake Eye บ้าง ส่วน Ghost ผมขอยกไว้ในฐานที่เข้าใจ เพราะฉะนั้นกิเลสมันเยอะแน่นอนครับเมื่อเข้าวงการนี้ สังคมที่เป็นมิตรมั้งจะมีสังคมไหนบ้างที่ยิงกันแทบตายเมื่อวินาทีที่แล้ว แต่พอเห็นคนล้มปุ๊บก็เป็นห่วงเป็นใยกันทันที ปืนกระบอกเป็นหมื่นแต่กล้าให้จับกันเล่นๆ มีให้ลองยิงทั้งๆที่เพิ่งเจอกันครั้งแรก take care มือใหม่ไม่ว่าคุณจะทำอะไรผิดก็ตาม แถมมีหนำซ้ำยังพยายามแนะนำคุณอีกต่างหาก อาจจะมีเสียงดังเหมือนดุบ้างแต่เชื่อเถอะครับ ออกนอกสนามไปน่ารักกันทุกคน ก็จบกันไปครับสำหรับ สิบ สิ่งที่มือใหม่ควรรู้สำหรับบีบีกันนะครับ ก็อาจจะช่วยให้ตัดสินใจได้ง่ายขึ้นเวลามาเล่นกันนะฮะ แต่เชื่อเถอะครับว่ามันไม่โหดร้ายไปมากกว่านี้หรอกครับ เพราะสนามสมัยนี้มีของเตรียมไว้พร้อมแล้ว ขอแค่คุณจะไปหรือไม่ไปแค่นั้นเอง สุดท้ายนี้ก็ขอให้เจอกันในสนามนะครับ ส่วนสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ